ก็แปลกยามเช้าวันนี้พาไปดูอาหารที่เป็นลูกครึ่ง เขาบอกว่าเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับอีสาน มีที่พิษณุโลกที่เดียวเท่านั้น ติดตามในแปลกยามเช้าครับ นอกจากจะมีที่นี่ที่เดียวเพราะที่อื่นยังไม่ทำ
อืม
และก็ยังมีให้กินแค่ปีละครั้งด้วย เห็นภาพแล้วรู้หรือยังครับคืออะไร
เออ
อะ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  เฉลยข้างล่าง
เออเฉลยสิไข่มดแดง
ซูชิไข่มดแดง
เออ
นี่ฮะอุ้ยดูแซ่บนะ ผสมผสานความเป็นลูกครึ่งอีสานกับญี่ปุ่นนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าในหนึ่งปีมีให้ลองแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อืม
เมนูนี้เจ้าของร้านคือคุณอรรถวุฒิบุญจันทร์อายุ สามสิบเก้า ปีครับ ชื่อร้านอะไรรู้ไหมโวยวายคาเฟ่ อร่อยจนต้องโวยวายอย่างเงี้ยเหรอ บอกว่าซูชิหน้าไข่มดแดงหากินได้ที่ร้านของตัวเองร้านเดียวเท่านั้นในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วตั้งใจทำมาก ช่วงนี้ทำขายช่วงปลายฤดูร้อนครับ ส่งต่อฤดูฝน เพราะเป็นช่วงที่มีวัตถุดิบขาย รวมถึงไข่มดแดงราคาสูงนะครับ กิโลหนึ่งหกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เจ้าของร้านบอกมาว่าแบบนั้น เอกลักษณ์ของซูชิไข่มดแดงที่นี่ไม่เหมือนร้านไหน เพราะเป็นสูตรที่ดัดแปลงเอง เขาจะเอาข้าวเหนียวมาแทนข้าวปั้นญี่ปุ่นครับ เป็นวัตถุดิบที่หาง่ายในพื้นที่ด้วย หลังจากนั้นเอามาห่อด้วยสาหร่าย แล้วก็ปรุงรสไข่มดแดงกับน้ำยำที่คิดสูตรขึ้นมาเอง รสชาติจะเหมือนกินก้อยไข่มดแดงกับข้าวเหนียวอ่ะ แต่เป็นสไตล์ลูกครึ่งคือญี่ปุ่นกับอีสาน ขายแค่ชุดละหนึ่งร้อยบาท ร้อยบาทบางคนบอกว่าแพง แต่ดูราคาไข่มดแดงไม่แพงเลยนะครับ ตอนนี้เปิดรับออเดอร์ฮะ ออนลงออนไลน์อะไรรับหมด ลูกค้าก็สั่งจองกันมาเยอะเลยทีเดียว ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยครับ
ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวครับ จะได้ทานช่วงปลายหน้าร้อนนะครับ
แล้วรสชาติของมันจะเป็นยังไงคะพี่
อ่ามันก็จะออกมาเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนกินลาบ อ่าไข่มดแดงครับเหมือนก้อยไข่มดแดงทั่วไปครับแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบของอาหารญี่ปุ่นก็คือเป็นคำเดียวก็คือหมายถึงว่าเราก็ใช้ข้าวเหนียวรองพื้นก็เหมือนกินข้าวเหนียวจิ้มลาบอะครับแต่ว่าได้การกินแบบอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
มันน่าจะถูกปากคนไทยมากเลยนะเนี่ยแต่เขาบอกว่าที่นี่โวยวายคาเฟ่นะครับ
อืมจริง
มีเมนูเด็ดๆอีกเพียบเลย มีสปาเกตตี้ซี่โครงบาร์บีคิว ขาหมูโวยวาย
อืม
รสชาติเป็นยังไงต้องไปลอง ซาซิมิมีให้ชิมด้วย เมนูยำเมนูสลัดต่างๆ มีครบ รวมไปถึงเครื่องดื่มก็หลากหลาย แต่ว่าช่วงนี้ที่นี่จำกัดลูกค้าที่เข้าทานในร้านนะครับ ตามมาตรการควบคุมโควิด อยู่พิษณุโลกยังนั่งทานในร้านได้อยู่นี่ชื่อโวยวายคาเฟ่ป้ายมาเลยเลย
ค่ะ
ลูกค้าของร้านบอกว่าติดตามเพจร้านมานานแล้ว พอเห็นโพสต์ว่าตอนนี้เปิดรับออเดอร์แล้วนะ ซูชิไข่มดแดง หลายคนบอกว่ารีบสั่งจองแล้วเข้ามาลองชิมฮะ เพราะว่าอะไร ส่วนตัวเขาบอกว่าเขาชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ว่าซูชิไข่มดแดงไม่เคยเห็น
อืม
อยากชิมว่าเป็นยังไงน่าจะแซ่บ พอชิมเสร็จ โอ้โหไปแบ่งเลยนะสาวน้อย
ถ้าน้องรู้ว่าจะ close up ขนาดนี้ <laughs> น้องคงโกรธ
เออปากกว้างมาก รสชาติก็บอกลงตัวครับ มีทั้งหวานเผ็ดเปรี้ยว
เออ
แล้วก็รสจัดแซ่บดีใครที่อยากลิ้มรสรสชาติความแปลกใหม่เมนูซูชิไข่มดแดงนะครับ
ค่ะ
สอบถามกับทางร้านก่อนนะฮะ ว่าวันนี้มีเมนูไหม เราให้เบอร์ไว้ด้วย ช่วยกันโปรโมทนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกโวยวายคาเฟ่ครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า สอง หก เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ สาม ร้านเปิดทุกวันนะครับ ไปได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ
ฝากร้านกันมาได้เลยนะคะ
ครับพิษณุโลกนะครับ วันนี้เอามาฝากกัน
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง